กราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันในช่อง
แล้วมาถ่ายแม่ทำไมอ่ะ
การ์ตูน <laughs> แม่ไม่อยากดังแบบหนูเหรอ
ไม่
โอเคงั้นไม่ได้ อันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ คือวันนี้อยู่กันในช่อง มีการ์ตูนมี มีสามสองหนึ่ง เอส ซี พี สามสองหนึ่งโคตรหนูเป็น เอส ซี พี นั่นแหละ ก็คือ X ไม่ต้องพูดละ วันนี้เราจะมาทำเค้กกัน อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้หมดแล้ว อันนี้ก็คือ เค้กทั้งหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำเค้กก่อนนะ คือเราต้องเลือกครีมก่อนนั่นแหละ ครีมสีไหนดี
ครีมสีอะไร
ครีมสีม่วงค่ะแม่ ทิงกี้วิงกี้
เด็กสี
<laughs> เนี่ย
ลาลา อุ
อย่าพูดนะ อุ๊ย เสียงตด <laughs>
เออ แค่นี้เหรอ
ดูสิ เดี๋ยวมันก็ทั่ว เนี่ย ทุกคนถ้าถือกล้องมันจะทำไม่ได้ อุ้ยสีพอผสมกันกับสีฟ้ามันดูสวยนะ
ใส่สีฟ้าด้วยไหมล่ะ
ใส่สีฟ้าด้วยก็ดีเพราะว่าถ้าผสมกันมันจะสวย สีฟ้านิดนึงนะ <laughs> ก้อนใหญ่เลยสีฟ้า ทุกคน อย่าอย่าโมโหนะคะ อุ้ยสีมันเหมือนขาผมโพนี่ตัวหนึ่งเลยอะ
I'm some
พอทุกคนใส่เสร็จแล้วก็เลือก
like bar and
glitter ได้นะ ถ้าใครมีปะอันนี้คือเลี้ยวเรียงแบบมาจากบ้านอาปัน แต่ถามว่านี้คืออะไร
I'm so sorry when something stinks.
อันนี้คือ glitter ขี
It's like poo rabbits.
้ กระต่ายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ glitter ช็อกโกแลตนะ เอ้ยอย่าด่าน้อง น้องไม่ได้เลือกขี้ในนี้ มันจะเหมือนขี้นะ แต่ทุกคนคิดออกไปได้ไกลเลยแหละ อ๋อ ช็อกโกแลต จากนั้นก็ลูกบอล ลูกบอล
Looks like bar and
เราใส่ glitter อันนี้
chocolate.
สีสันหน่อย
I'm so sorry when something stinks. It's like poo rabbits.
ขอกินหน่อย
<laughs>
ลองสตรอเบอรี่หน่อยสิ อุ้ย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  แม่หยิบช็อกโกแลตให้หน่อย
เนี่ย
ตรงนั้นอ่ะ เราต้องราดอีก
Ooh, it's so cute. It's so beautiful.
อันนี้เหมือนผมผมสีอะไรของโมนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
แมน
ทำเบาๆจับตรงตูดมันหลกตรงตูดมันอ่า อันนี้สวยจัง
ใช้ช็อกโกแลต
เละ เละหนึ่ง
และแค่นิดเดียวไม่เป็นไรหนูเทแค่นี้แหละ
<laughs> หนูใส่ครีมแค่นั้นเหรอลูกพอแล้วเหรอใส่สตรอเบอรี่แค่ชิ้นเดียวเหรอลูก
ไอสตรอเบอรี่บ้าล้มทำไม โอเคโชคดีมันไม่เละ แม่ใส่แม่หนูใส่แค่นี้แหละ
หนูเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ใส่สตรอเบอรี่อีกชิ้นไหม
โอ้โห
เอาไหม
มันก็เทปตายเลย
นี่ว้าเหมือนหูกระต่ายเลย like a rabbit
โอ้ my god เหมือนแมวมากกว่านะหูแหลม
เอา
หูแหลมว่ะ นี่จมูกมันเหรอหรือว่าลูกตา
อันนี้คืออะไรนะ
Glitter Rainbow Rainbow Dash อะสิ
glitter
สำหรับน้องกระต่าย
จริงๆเราต้องใส่ช็อกโกแลตก่อนโรย glitter นะเดี๋ยวมาจะใส่ช็อกโกแลตที่สตรอเบอรี่ปุ๊บปั๊บจะได้กินแบบเปรี้ยวๆหวานๆดีไหม
จ้า
ว้าว
ว้าว it's so yummy
ว้าว
แม่พอเทเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ก็คือสภาพที่ออกมาได้นะก็น่ากินอยู่เป็นหูกระต่ายแต่หนูว่ามันเป็นหูแมวนั่นแหละเพราะว่าหูมันแหลมใช่ไหมแม่ <laughs> น่าอร่อยเนาะ เดี๋ยวขอลาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะกินเค้กอันสุดอร่อยอันนี้ละบ๊ายบาย